สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังของคุณครู และก็ผู้ฝึกสอนกีฬาในโรงเรียนกันค่ะ เป็นเสียงสะท้อนจากประสบการณ์ตรงเลย ที่หลาย ๆ ท่านกรุณาแบ่งปันเข้ามานะคะ ซึ่งหลายเรื่องก็เป็นมุมที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยิน หรือบางทีก็มองข้ามไปค่ะ
ครับ เป็นข้อมูลที่มาจากใจจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ใช่แค่สถิติแห้ง ๆ แต่เป็นเรื่องเล่าถึงการเสียสละทั้งแรงกายแรงใจ เวลาส่วนตัว แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังทรัพย์ส่วนตัวด้วย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ถึงความทุ่มเทที่บางทีมองไม่เห็น เบื้องหลังความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ ในสนามของเด็กๆ แล้วก็อยากรู้ว่าอะไรคือความสุข หรือแรงขับเคลื่อนจริง ๆ ของพวกเขากันแน่
อืม ครับ
มีเรื่องหนึ่งที่อ่านเจอแล้วสะดุดใจมากเลยค่ะ คือเรื่องที่คุณครูพละหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คนสองคน ต้องควักเงินส่วนตัวซื้ออุปกรณ์กีฬาเอง พานักเรียนไปแข่งเอง กลับบ้านก็ดึกดึกดื่นดื่นๆเพราะต้องคุณซ้อมต่อ
ครับ อันนี้เป็นภาพที่เห็นชัดเจนมากจากข้อมูลที่ได้มา
ค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆนะคะ ที่เราจะมาลงลึกกัน พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ชัดเจนมากจากเสียงที่ส่งมา คือเรื่องต้นทุนส่วนตัวที่มันมากกว่าแค่หน้าที่จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเวลานะคะ แต่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่บางทีเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน
ครับ ใช่เลยครับ
มีตั้งแต่เรื่องเตรียมอุปกรณ์กีฬาที่บางทีงบโรงเรียนอาจจะไม่พอหรือไม่ครอบคลุม ซ้อมเสร็จเด็กๆ ในเหนื่อยหิวๆก็ต้องมีเลี้ยวขนมเลี้ยงน้ำกันไป
อือหือ
บางทีก็ต้องขับรถส่วนตัวไปส่งนักเรียนที่บ้านเพราะบ้านไกลหรือมันอันตรายถ้ากลับดึกนะคะ
ครับ แล้วเรื่องการเดินทางนี่ก็น่าสนใจนะครับ มีเคสที่เล่าว่าต้องขับรถตัวเอง พาเด็กเป็น10 คนเลยนะ ไปแข่งต่างจังหวัด แล้วก็จ่ายค่าอาหารเองทั้งหมด
โห10กว่าคนเลยเหรอคะ
ครับ มีท่านหนึ่งเขียนมาเลยว่า เลี้ยงข้าวเด็ก 20 คน ลองคิดดูสิครับค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยอะ
นั่นสิคะ
หรือบางทีมันละเอียดกว่านั้นอีกนะครับ เช่น ต้องซื้อชุดแข่งให้เด็ก เพราะบางคนเขาไม่มีกำลังทรัพย์จริง ๆ หรือที่ผมว่าทึ่งมากคือมีครูที่ต้องซื้อครีมนวดแก้ปวดเมื่อยให้นักกีฬาเองด้วย
โห ครีมนวดเลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนเล็กน้อยนะคะ แต่พอหลาย ๆ ท่านเล่าว่า เคยทำมาหลายปีสุขใจไปกับเด็กๆ ฮ่าฮ่าฮ่าแบบมีเสียงหัวเราะตามมาเนี่ย มันทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งทำแต่มันทำซ้ำๆมานาน แบบว่าด้วยใจรักจริง
ใช่ครับทำด้วยใจจริง ๆ
ๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนปัญหาบางอย่างอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับเรื่องข้อจำกัดด้านงบประมาณ ที่หลาย ๆ ท่านพูดตรงกัน อย่างเช่นที่บอกว่างบประมาณจากฝ่ายบริหารมีจำกัด
อืม ค่ะ
หรือบางครั้งการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างพวกเบี้ยเลี้ยง ค่าเดินทาง ค่าอาหารเวลาไปแข่งเนี่ย มันก็มีปัญหา บางครั้งเบิกเบี้ยเลี้ยงไม่ได้หรือได้ไม่พอ
เบี้ยเลี้ยงนี่คือเงินสนับสนุนจากโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับ ตามหลักคือเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากโรงเรียนหรือต้นสังกัดสำหรับการไปปฏิบัติหน้าที่นอกสถานที่ แต่ก็นั่นแหละครับ หลายครั้งมันไม่พอ หรือเบิกไม่ได้ หรือไม่ทันการจริง
พอเบิกไม่ได้หรือไม่พอภาระมันก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะตกมาที่คุณครูโดยตรง
ๆ ใช่ครับ มันสะท้อนภาพชัดเลยว่าบทบาทของครูเหล่านี้มันขยายไปไกลกว่าแค่การสอนตามตารางแล้วล่ะครับ มันกลายเป็นภารกิจที่ขับเคลื่อนด้วยใจจริง ๆ ที่ต้องดึงทับทรัพยากรส่วนตัว ทั้งเงินทั้งเวลามาอุดช่องว่างของระบบ
อืม
แล้วที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ครูพละอย่างเดียวนะครับ
อ้าวเหรอคะ มีครูท่านอื่นด้วยเหรอคะ
มีครับ มีครูแนะแนวที่เล่าว่า เป็นครูแนะแนวที่เคยส่งเด็กแข่งกีฬา หมดลงกับการซ้อมเบี้ยเลี้ยงอาหาร คือทุ่มเทไม่แพ้กันเลย
โห ครูแนะแนวก็มาช่วย
ครับ หรือแม้แต่ครูที่สอนวิชาการหลักๆ ก็ยังเข้ามาช่วย อย่างท่านหนึ่งบอก เป็นครูที่สอนวิชาการค่ะ แต่ถึงเทศกาลกีฬาก็เต็มที่ทุกครั้ง เป็นโค้ชเอง คุมซ้อมเอง จนพานักเรียนไปถึงแชมป์ก็มี
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่ามันคือ passion จริง ๆ ที่อยู่เหนือตำแหน่งหน้าที่เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือจิตวิญญาณของผู้สร้าง ผู้สนับสนุนนักกีฬาจริง ๆ
น่าทึ่งมาก ๆ ค่ะที่เห็นความร่วมมือร่วมใจกันขนาดนี้ ทั้งที่แต่ละท่านก็มีภาระงานของตัวเองอยู่แล้ว ทีนี้นอกจากเรื่องเงิน อีกต้นทุนสำคัญที่ดูเหมือนจะประเมินค่าได้ยาก แต่ส่งผลกระทบมากก็คือเวลาใช่ไหมคะ
โอ้โห เรื่องเวลานี่ประเด็นใหญ่มากครับ จากข้อมูลจะเห็นเลยว่า ครูหลายท่านมีตารางสอนที่แน่นมากอยู่แล้ว อย่างบางท่านระบุว่าคาบสอนก็มาก 35 สัปดาห์นี่คือสูงมากนะครับ
35 คาบต่อสัปดาห์ แค่เตรียมสอนตรวจงานก็น่าจะหมดวันแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้น
ยังไงต่อคะ
ก็หลังเลิกเรียนไงครับ แทนที่จะได้กลับบ้านพักผ่อน ก็ต้องอยู่คุมซ้อมกีฬาต่อ บางทีลากยาวถึง6โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็มี อย่างที่เล่าว่าหลังเวลาเลิก ฝึกซ้อมต่อถึง 18 ทุกวัน คือทำทุกวันนะครับ ไม่ใช่แค่ช่วงใกล้แข่ง
ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับ หรือบางท่านที่ทุ่มเทมากๆ ต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเลย อย่างตอนเช้าตื่นตั้งแต่ตี 4:30พานักกีฬาวิ่งและซ้อม ก่อนจะมาเริ่มสอนตามตารางปกติอีกที
โห ตี 4:30ต้องใช้พลังใจพลังกายเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ การอุทิศเวลาส่วนตัวระดับเนี้ย มันเกินขอบเขตของคำว่างานตามปกติไปมากจริง ๆ ครับ มันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่แบบว่าแรงกล้ามาก ๆ ที่บางท่านถึงกับใช้คำว่าทำไปเหมือนวิถีคนทำกีฬาแบบเป็นบ้าเป็นหลังนะครับ
เป็นบ้าเป็นหลังเลยเหรอคะ
ครับ คือทุ่มสุดตัวจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าคิดคือ แม้จะทุ่มเทเวลาพลังงานส่วนตัวไปมากขนาดนี้ ก็ยังต้องเจอข้อจำกัดเดิมๆ คือเรื่องงบประมาณ หรือแผนสนับสนุนที่ไม่ชัดเจน อย่างที่บางท่านบอก ไม่มีแผนงบประมาณสำหรับการฝึก หรือกระทั่งการส่งแข่งขันก็จำกัดจำเคีย
อืม เหมือนต้องสู้หลายด้านเลยนะคะ ทั้งในสนามซ้อมแล้วก็สู้กับข้อจำกัดของระบบด้วย
ใช่เลยครับ สู้ศึกสองด้านเลยก็ว่าได้
แล้วในสภาวะแบบนี้ อะไรเป็นสิ่งที่ช่วยประคองให้พวกเขายังเดินหน้าต่อได้ล่ะคะ มีใครพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มีครับ จุดนี้สำคัญมากคือกำลังใจจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะครอบครัว มีครูท่านหนึ่งพูดไว้น่าประทับใจมากว่า โชคดีที่ครอบครัวคอยค้ำชูอยู่ตลอด
อ๋อค่ะ
มันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า เบื้องหลังครูที่ทุ่มเทให้เด็กๆ ขนาดนั้น อาจจะมีคู่ชีวิตหรือครอบครัวที่เข้าใจ แล้วก็ร่วมเสียสละอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับที่ครูกลับบ้านดึก หรือการสนับสนุนด้านอื่น ๆ มันเป็นทีมเวิร์กที่มองไม่เห็น แต่สำคัญมากๆครับ
จริงด้วยค่ะ การสนับสนุนจากครอบครัวนี่สำคัญจริง ๆ ซึ่งมันก็อาจจะนำไปสู่คำถามเรื่องความยั่งยืนเหมือนกันนะคะว่า การพึ่งพาความเสียสละส่วนบุคคลแบบนี้ มันจะไปได้นานแค่ไหน
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
ค่ะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องเวลาที่ทุ่มเทไปขนาดนี้ มันก็พาเรามาถึงอีกประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเหมือนกัน คือเรื่องการรับรู้การยอมรับจากสังคม หรือแม้แต่ในวงการศึกษาเอง หลายท่านสะท้อนความรู้สึกคล้าย ๆ กัน เหมือนเป็นฮีโร่เงียบนะคะ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเด็ก ๆ แต่ความเหนื่อยยากความเสียสละเหลียวเหล่านั้นไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่
ใช่ครับ แล้วบางครั้งอาจจะแย่กว่านั้นอีก คือไม่ใช่แค่ไม่ถูกพูดถึง แต่กลับถูกมองในแง่ลบด้วยซ้ำ เวลาที่ครูจำเป็นต้องเข้มงวด ดุดด่าหรือลงโทษนักเรียน เพื่อให้มีวินัย หรือเพื่อผลักดันให้ไปถึงเป้าหมาย
อืม
คนภายนอกที่ไม่เห็นบริบททั้งหมด ไม่เห็นชั่วโมงซ้อมยาวๆ ไม่เห็นหยาดเหงื่อ อาจจะตัดสินไปแล้วว่า ครูคนนี้โหดร้าย อย่างที่ครูท่านหนึ่งเปรียบเทียบว่าเหรียญมีสองด้าน ด้านหนึ่งอาจจะโหดร้าย แต่อีกด้านหนึ่งที่เขาอ่อนโยนและทุ่มเท คนมักจะเห็นแค่ด้านเดียว
จริงค่ะ คนมักตัดสินจากสิ่งที่เห็นแค่แวบเดียวจริง ๆ นอกเหนือจากมุมมองจากคนนอกแล้ว ภายในระบบเองก็มีประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเรื่องการประเมินผลงานหรือที่เรียกว่าความดีความชอบ
มีครับ มีการพูดถึงเรื่องความดีความชอบ ซึ่งก็คือระบบประเมินผลงานประจำปีของครู ที่มีผลต่อการเลื่อนขั้นเงินเดือน บางท่านก็เล่าถึงความรู้สึกน้อยใจ ว่าทุ่มเทมาก พานักเรียนไปแข่ง ได้แชมป์สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน แต่พอถึงเวลาประเมิน กลับรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าที่ควร
อ๋อค่ะ
อย่างกรณีที่เล่าว่า เราเอาไปเต็มที่หนึ่งขั้นเต็มๆ ซึ่งอาจจะหมายถึงได้แค่ขั้นเดียว ทั้งที่ทุ่มเทมาก ขณะที่คนอื่นที่อาจจะไม่ได้ทุ่มเทเท่า อาจจะได้มากกว่า อันนี้มันก็บั่นทอนกำลังใจได้เหมือนกันนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องสื่อที่บางท่านรู้สึกว่า สื่อมวลชนมักจะสนใจข่าวฉาว หรือกรณีครูเป็นทำผิดวินัยมากกว่าเรื่องราวดีๆ ของการเสียสละ อย่างที่บอก เรื่องดีๆ ไม่พูดถึงหรอก มันก็ยิ่งทำให้ครูที่ตั้งใจทำงานรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามไปอีก
โห ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ ทั้งเหนื่อย ทั้งควักกระเป๋าเอง และยังต้องมารับมือกับความรู้สึกแบบนี้อีก แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ครูเหล่านี้ยังยืนหยัดทำต่อไปได้ล่ะคะ ถ้าไม่ใช่การยอมรับจากภายนอก หรือความก้าวหน้าในงาน
คำถามนี้สำคัญมากครับ แล้วคำตอบจากข้อมูลที่เรามีก็น่าสนใจมาก คือดูเหมือนว่ารางวัลที่มีความหมายที่สุดสำหรับครูเหล่านี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ หรือการยอมรับแบบเป็นทางการเสมอไปนะครับ
อืม แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือความสุขความภูมิใจที่เกิดขึ้นข้างในใจนะครับ เมื่อได้เห็นพัฒนาการของลูกศิษย์ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มีคำพูดที่สะท้อนเรื่องนี้ชัดๆ เลยเช่น สุขใจไปกับเด็ก
อ๋อ ค่ะ
ๆ ความภาคภูมิใจที่ได้รับจะสร้างพลังให้เราแข็งแรง หรือมีความสุขกลับคืนมาเยอะเลย อะไรแบบนี้ครับ
เหมือนกับแนวคิดเรื่องปิดทองหลังพระที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ
คล้ายกันมากครับ คือทำดีทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยไม่ได้คาดหวังชื่อเสียง หรือผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม ความสุขมันเกิดจากการให้และการได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก เราดูแล
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือ การที่ครูเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ดี เป็นที่รักที่เคารพของนักเรียนของผู้ปกครอง จนถูกยกให้เป็นตำนานของโรงเรียนหรือชุมชนไปเลย อย่างที่มีคนบอกว่า เป็นตำนานเป็นที่รักของนักเรียนผู้ปกครอง
อืม การยอมรับแบบใจต่อใจแบบนี้อาจจะมีค่ามากกว่าตำแหน่งจริง ๆ นะคะ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ เป็นมุมมองที่ทำให้เข้าใจแรงขับเคลื่อนของครูเหล่านี้ได้ดีขึ้นมากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีอีกด้านที่สะท้อนความจริงเหมือนกันใช่ไหมคะ เรื่องที่นักกีฬาที่ดังแล้วอาจจะลืมโค้ชคนแรก
ใช่ครับ มีประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเหมือนกันว่า บางครั้งนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จระดับสูงๆ ระดับชาติเนี่ย มักจะให้สัมภาษณ์ขอบคุณโค้ชคนปัจจุบัน สโมสรที่สังกัดอยู่ แต่บางทีก็อาจจะหลงลืมหรือไม่ได้ให้เครดิตกับโค้ชที่ให้เริ่มเล่นคนแรกๆที่โรงเรียนนะครับ
ๆ อ๋อ คนที่ปูพื้นฐานให้ตั้งแต่แรก
ครับ คนที่ปั้นมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ มันอาจจะไม่ได้เกิดจากเจตนาที่ไม่ดีก็ได้ แต่อาจจะด้วยหลาย ๆ ปัจจัย แต่สำหรับครูผู้ปั้นมากับมือ ก็อาจจะเกิดความรู้สึกน้อยใจลึก ๆ ได้เหมือนกัน เป็นอีกด้านหนึ่งของความเป็นจริงครับ
เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นเรื่องการยอมรับแรงจูงใจนี่ซับซ้อนจริง ๆ ทีนี้กลับมาที่เรื่องความทุ่มเทอีกครั้ง อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ครูพละเท่านั้น จากข้อมูลที่เราได้รับมานี่ยืนยันชัดเจนเลยว่า มีคนจากหลากหลายบทบาทหน้าที่มาก ๆ ที่กระโดดเข้ามาร่วมสร้างร่วมสนับสนุนนักกีฬาด้วยใจจริง
ใช่ครับ ภาพมันชัดเจนมาก เราเห็นครูที่สอนวิชาการ
ๆ ค่ะ
เป็นโค้ชจนนักเรียนได้แชมป์ระดับเขต คือสอนวิชาหลักไปด้วย แล้วก็แบ่งเวลามาเป็นโค้ชกีฬาด้วย สุดยอดมาก
ค่ะ สุดยอดจริง
หรือกรณีครูแนะแนวที่เคยส่งเด็กแข่งกีฬา ซึ่งหน้าที่หลักคือให้คำปรึกษา แต่ก็ยังเข้ามาดูแลเรื่องการซ้อม เบี้ยเลี้ยง อาหาร หรือที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือคอยออกช่วยเหลือเด็กๆที่เดือดร้อน หาทุน หาอุปกรณ์ แม้กระทั่งหางบซ่อมบ้านนักเรียน อันนี้คือทำเกินหน้าที่ไปไกลมากจริง ๆ ครับ
ๆ โห ซ่อมบ้านให้นักเรียนเลยเหรอคะ นี่คือทุ่มเทสุดๆเลยนะคะ
ครับ เกินคำว่าครูสอนกีฬาไปเยอะเลย
แล้วยังมีกรณีของคนนอกวงการศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
แข่งกีฬาด้วยเงินส่วนตัว ด้วยแรงสนับสนุนจากคนรู้จัก คือทำด้วยใจรักล้วน
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ๆ ครับ ทั้งหมดนี้มันมีจุดร่วมเดียวกัน อย่างที่หลายท่านย้ำมาคือทำมาจากใจล้วนๆ และก็ด้วยใจรักในกีฬา และความผูกพันที่มีต่อนักเรียนจริง
ปรากฏการณ์ที่คนหลากหลายกลุ่มเข้ามาทุ่มเทแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างอะเกี่ยวกับสังคมหรือระบบของเรา
ๆ มันสะท้อนให้เห็นหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือ คุณค่าที่สังคมหรือชุมชนในระดับท้องถิ่น อาจจะให้คงให้จับกิจกรรมกีฬา ในฐานะเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเยาวชน ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่รวมถึงวินัย ความอดทน การทำงานเป็นทีมด้วย
อืม ค่ะ
อย่างที่สองคือความทุ่มเทส่วนบุคคลเหล่านี้ มันเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเติมเต็มช่องว่าง ที่ระบบหรือโครงสร้างทางการ อาจจะยังสนับสนุนได้ไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ บุคลากร หรือนโยบายที่ไม่ชัดเจน เหมือนเป็นกลไกภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนด้วย passion เลยครับ
เป็นกลไกที่ขับเคลื่อนด้วยใจจริง ๆ นะคะ แล้วการที่ต้องพึ่งพาความทุ่มเทส่วนบุคคล หรือการสนับสนุนจากชุมชนแบบนี้ มันมีนัยยะอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับ มีการพูดถึงการขอรับการสนับสนุนในเรื่องเสบียงอาหารเครื่องดื่ม จากผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งหลายครั้งก็ได้รับการตอบรับอย่างดี มาแสดงให้เห็นถึงพลังของเครือข่ายความร่วมมือในระดับชุมชนนะครับ
ค่ะ เหมือนไม่ใช่แค่ครูสู้คนเดียว แต่ชุมชนก็เข้ามาช่วยด้วย
ใช่ครับ เป็นการระดมทรัพยากรจากหลายฝ่าย เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือการสนับสนุนเด็กๆ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก และก็แสดงถึงความเข้มแข็งของชุมชนได้ดีทีเดียวครับ
ค่ะ
แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้เกิดคำถามเรื่องความยั่งยืน แล้วก็ความเท่าเทียมกันในโอกาสของเด็กๆ ในแต่ละพื้นที่ ที่อาจจะมีทรัพย์สินทางสังคมไม่เท่ากันก็ได้เหมือนกันครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้นะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็รอบด้านมากขึ้นจริง ๆ ถึงการเสียสละครั้งสำคัญ ทั้งเรื่องเงินทอง เวลาส่วนตัวที่หายไป พลังใจที่ต้องใช้อย่างมหาศาลของคุณครูและโค้ชหลาย ๆ ท่าน
ครับ ผู้ที่เป็นกำลังหลักเบื้องหลังจริง
ใช่ค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ หรือแม้แต่ความล้มเหลวในสนามกีฬาของโรงเรียน พวกเขาก็เปรียบเสมือนฮีโร่เงียบอย่างที่หลายคนรู้สึกจริง ๆ ความทุ่มเทที่มักจะไม่ค่อยปรากฏในข่าว หรือไม่ได้รับการกล่าวถึงอย่างที่ควรจะเป็น
ครับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะชวนให้ผู้ฟังเก็บกลับไปขุบคิดต่อนะครับ คือในขณะที่เราชื่นชมเห็นใจในความทุ่มเทของครูเหล่านี้ที่ต้องฟันฝ่าข้อจำกัดมากมายเนี่ย
ค่ะ
คำถามที่ตามมาคือ แล้วประสบการณ์ทั้งหมดเนี้ยทั้งความสำเร็จ ความยากลำบาก การเห็นครูสู้ไม่ถอย มันส่งผลต่อตัวนักเรียนที่อยู่ในการดูแลของพวกเขาอย่างใกล้ชิดอย่างไรบ้างครับ
หมายถึงนอกเหนือจากทักษะกีฬาที่พัฒนาขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากเหรียญรางวัลหรือทักษะในสนามแล้ว บทเรียนชีวิตที่พวกเขาอาจจะซึมซับไปโดยไม่รู้ตัว จากการเฝ้ามองครูเหล่านี้แหละครับ
อืม บทเรียนชีวิตแบบไหนคะ
ก็อย่างเช่น เรื่องของความมุมานะพยายามที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค การเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกดดัน ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งการได้เห็นแบบอย่างของการเสียสละเพื่อทีม เพื่อส่วนรวม
อ๋อ ค่ะ สิ่งที่เห็นจากครูโดยตรง
ครับ สิ่งเหล่านี้ที่ครูเป็นแบบอย่างให้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย มันอาจจะเป็นมรดกทางความคิดและทัศนคติที่ล้ำค่าไม่แพ้กัน หรืออาจจะสำคัญยิ่งกว่าความสำเร็จในสนามเสียอีกก็ได้นะครับ
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าประสบการณ์เหล่านี้จะหล่อหลอมให้เด็กๆ เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหนในอนาคต ก็ฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อดูครับ